สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพี่เลี้ยงเอนะครับ
พี่เลี้ยงเอ็มครับ
ครับก็พบกันในรายการนักปฏิบัติธรรมคบคุยกันนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นบันทึกรายการนะครับ ขอไปด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำอะไรกดนะครับวันนี้
ครับผม
แต่ก็ความเข้มข้นของเนื้อหาก็ยังเหมือนเดิม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
นี้เราคุยกันหัวข้อเรื่องอะไรดีครับ
หัวข้อเรื่องของ วันนี้ครับทำทานไม่ออกทรัพย์ได้หรือไม่
ชิวๆเลยไม่ยากนะวันนี้
ใช่ครับ
ก็
สบายสบายครับ
ไม่ได้แบบ สบายๆ ทำได้ไหมครับทำทานแบบไม่ต้องถ้าพูดง่ายๆไม่ออกตังค์เลย
ทำได้ครับ
ครับ
ครับ
ใช้อะไรทำได้บ้างครับมีอะไรบ้างเอาหลักๆใหญ่ๆก่อน
ก็ หลักใหญ่ๆเนี่ยเราออกแรงได้ครับ
อา
นะสิ่งที่เรามีครับ
ออกแรงได้ ก็ให้แรงเป็นทาน
ใช่ครับ
มี นั่นแหละมีอะไรนอกจากแรงนะแรงกาย
มีแรงมี แรงใจ อย่างเช่นพวกความแรงใจก็มีครับ
แรงใจ
เราก็มีให้ความคิด ให้ออกความเห็นก็ได้ครับ
อา เอาความเห็นใช่ไหมเออก็ได้
ครับ
นอกจากแรงกายแรงใจแล้วอย่างอื่นได้อีกไหมแรงอย่างอื่น
แรงอย่างอื่น เอ๊ะ ผมนึกไม่ออกแล้วครับ
<chuckles>
เราก็ แชร์หรือให้ธรรมทานก็ได้ครับ
อาใช่เราให้ธรรมะเป็นทานก็ได้ถูกต้องไหม
นะครับ อ่า ครับผม
เออคือให้ความรู้ที่เขาเรียกว่าให้ธรรมะเป็นทานในที่นี้หมายถึงว่าคือเหมือนกับชี้ทางสว่าง
อ๋อใช่ครับ
หรือชี้ทางที่เป็นกุศล
ครับ
ให้กับผู้อื่นถูกต้องไหมเฮ้ยมาทางเนี้ยแล้วนายจะเจริญรุ่งเรืองในอนาคต
อ๋อใช่ครับ
นะไม่ใช่ถึงทั้งในปัจจุบันและในอนาคต
อืมครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ หรือว่าเขาเรียกว่าชี้ทางสว่างก็ได้ใช่ไหม
อืมครับ
คือให้ทำเป็นทาน บางทีคนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าทำหนังสือ มันไม่ได้ทำหนังสืออย่างเดียวคือให้ความรู้สิ่งที่เรากระจ่างอย่างเงี้ยสมมติถ้า
อื ม
เราเก่งสมถะหรือว่าเราเก่งรักษาศีลข้อใดข้อหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราสามารถแนะนำชี้ทางสว่างให้ทำเหล่านี้นะครับ ให้เป็นทานให้กับผู้อื่นได้เหมือนกัน
อืมใช่ครับ
ก็เป็นการให้ทานชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
เขาเรียกว่าให้ความรู้เป็นทานเนาะ
ให้ความรู้เป็นทานใช่ครับ
เนี่ยเหมือนกับพี่เลี้ยงในกลุ่มสมาธิรูปฌานก็ทำกัน
อ๋อใช่เลยครับชัดเจนครับ
<laughs> คราวนี้
อา
เดี๋ยวเราเอาพื้นเอาง่ายๆก่อนทำทานแบบไม่ออกทรัพย์หรือไม่ออกเงิน เราให้แรงเป็นทานใช่ไหมครับยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า
ครับ
ประเภทไหนบ้าง ทำอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรมีที่มีแรงเป็นทานบ้าง
ก็อย่างเช่นทำความสะอาดครับอย่างเห็นชัด
อย่างเช่นเราไปทำความสะอาดเราของกลุ่มเรามีกิจกรรมที่ไปทำความสะอาด ห้องน้ำวัดก็มีใช่ไหม
ห้องน้ำวัดครับไป ขัด
ไปขัดทองเหลือง
พระ ขัดทองเหลืองครับ
ขัดทองเหลืองก็มีถูกต้องไหมไปขัดพระทองเหลือง องค์เล็กๆองค์ใหญ่ๆแล้วก็ทำกันในกลุ่มก็มีกิจกรรมทำกัน
ครับ อืมใช่ครับ
นะครับ หรือแม้แต่ นอกจากล้างห้องน้ำทำความสะอาดแล้วหรือแม้แต่ไป บูรณะซ่อมแซมกุฏิ ก็มีใช่ไหมครับนี่ก็ให้แรงเป็นทานได้
อืมซ่อมแซมกุฏิแล้วก็ที่วัดเดียวกันก็มีซ่อมผิว พระไหมครับพ่นสีพระใหม่ พระพุทธรูป
เราไปปิดทองพระกันใช่ไหมแล้วเราก็ไปทำผิว
อาใช่ครับ ใช่ครับ
พระให้สวยงามนะครับ
ใช่ ใช่ครับ คือเราไม่มีทรัพย์ครับแต่เราอาสาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำ
ใช้แรง
อย่างเงี้ยครับ
หรือที่ เราไปทำโซลาร์เซลล์กัน ใช่ไหมครับที่กลุ่มไปทำโซลาร์เซลล์กัน
ครับ
ใช่ไหมแล้วที่เราไปซื้อเหล็กซื้ออะไรมาออกกันเองทำปูนทำเสากันเองทำพื้นนะใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบนี้ก็ได้ถูกต้องไหมเราก็ช่วยออกแรงกัน
ใช่ครับ
ผู้หญิงก็ไปทาสีบ้างใช่ไหม
ครับ
ชายก็ทาสีเสร็จแล้วก็ใช้ผู้หญิงไปผสมปูน
ไปเติมปูน <laughs>
<laughs>
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็สนุกสนานกันไป
ใช่ ใช่ครับก็ ออกแรงออกเนี่ยใครมีฝีมือด้านใดเราก็เสนอว่าตรงเนี้ยเราอยากจะช่วยก็คือการออกแรงนะครับออกแรงใช้แรง
ครับ
ส่วน ถ้าอย่างง่ายๆสมมุติว่า เดินไปวันก่อนเนี่ยครับที่เราไปติดต่อวัด ปะโทนเราออกมาครับก็เห็นขยะ เรี่ยราดเลยใช่ไหมครับก็มีทีมงานของเราครับก็ช่วยเก็บ
ครับ
ขยะในวัดด้วยอันนี้ก็ได้เช่นกันครับคือเห็นปุ๊บก็เก็บเห็นปุ๊บก็เก็บก็ได้ครับ
ครับ
อืม
ก็หรือว่าเขาอย่างในหมู่บ้านเราเขามีกิจกรรมทำความสะอาดหมู่บ้านอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ปัดกวาดถนนทางส่วน
สาธารณะใช่ไหม
ทางสาธารณะ
ครับ
แบบนี้นะครับสมมุติถ้าเราไปร่วมกิจกรรมเหล่านี้มันเป็นสาธารณประโยชน์ถูกต้องไหมหรือที่เขาเรียกว่าจิตอาสา
ใช่ครับ ครับ
แบบนี้ครับได้กุศลเป็นสาธารณะเลยนะครับ
ครับอืม
ตอนนี้ หรือว่าขุดลอกคูคลองเนี่ยเราก็ไปช่วยเขาทำได้ถูกต้องไหม
ครับ
เรามีความสามารถทำอะไรได้เงี้ยเราก็ไปทำได้ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เวลาสมมุติถ้าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเราไปกวาด เราไปออกแรงช่วยในการออกแรงทำสาธารณประโยชน์อย่างเงี้ยไปทำให้มันสภาพปรับภูมิทัศน์ให้มันสวยงามขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถามว่าบุญอันเนี้ยที่คุณทำมาเนี่ยข้างหน้ามันส่งผลเป็นอะไร ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม
ก็
โดยใช้แรงของเราทำ ก็คือพูดง่ายๆไปมันสะอาดเจริญตาเลย
ก็ จะมี อืมข้างหน้าก็ จะมีคนมาปรับให้เราเหมือนกันครับ
สมมุติถ้าเราอยากจะได้สมมตินะพื้นบ้านเรามันรกมัน รกรุงรังหญ้ามันเยอะอย่างเงี้ย แค่เรากำลังจะคิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะหาเครื่องตัดหญ้ามาได้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะไปทำวันแรกเสร็จ ข้างบ้านเพื่อนบ้านมาเห็นมาช่วยกันใหญ่เลยถูกต้องไหม
อืมใช่ครับ
คนนู้นคนนี้มาช่วยปรับภูมิทัศน์กันใหญ่เลย
อืมครับ
เฮ้ยผมมีรถแต่ผมเอารถเกรดไปให้ผมรถไถไปให้อะไรเงี้ย
อืมครับ ครับ
ใช่ป่ะเนี่ยเวลากุศลมาส่งผลเป็นเงี้ย
ครับ
คุณแทบจะต้องไม่ออกแรงยืนเฉยๆพอพี่เดี๋ยวผมช่วยทำ
อาครับเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ใช่ป่ะ เออ อย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
หรือ อาจจะเป็นสมมุติถ้าแบบเรามีความคิดเราอยากจะทำ โครงการบ้านของเราให้มันแบบให้มันโล่งเตียนอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เราก็คิดเสร็จปุ๊บ ก็อาจจะมีญาติพี่น้องเราใช่ไหมครับที่เขามี เนี่ยผมทำรับเหมาได้แหละเดี๋ยวผมมาทำให้
อืม
ได้ไหม
ครับ
ผมทำให้เป็นญาติกันไม่คิดตังค์ฟรีอะไรก็ได้อย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม ครับ อืม
พวกนี้ เป็นกุศลทำได้หมดนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่า
อืมครับ
ระหว่างกุศลกับอกุศลอะไรควรเจริญอะไรไม่ควรเจริญ
กุศลควรเจริญอกุศลไม่ควรเจริญครับ
แต่ว่าถ้าเป็นปุถุชนท่านบอกว่า อกุศลเนี่ยต้องทิ้งมันออกไปเลยถูกต้องไหม
ครับ
อย่าไปเจริญมันใช่ไหมแล้วก็เจริญกุศลไปซะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะ
อ๋อครับ
นอกจากออกแรงแล้ว ทำอย่างอื่นได้อีกไหมครับ
ก็มีออกใช้ความคิดครับความคิดความรู้ความคิดเห็นได้
ครับ
แล้วก็ อะไรที่เราคิดว่า
แชร์ได้ไหมแชร์ธรรมทานนี่แชร์ได้ไหม
แชร์ธรรมทานก็ได้ครับ
อ่าช่วยกันแชร์
เราเห็นว่าเออเอยเพจนี้เขาทำไว้ดี เอ้ยรายการนักปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเขาคุยกันมันทำไว้ดีแล้วก็เราก็แชร์ครับอย่างเงี้ยครับ <chuckles> ได้เช่นกันครับได้เช่นกัน
ในอดีตนะพระพุทธเจ้าสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ก็เคยทำของพวกนี้มาเหมือนกัน เคยทำทานอย่างมาเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
ท่านก็ ท่านก็ไป อะไรนะดายหญ้าหกล้างหางอะไรของท่านนะแล้วท่านก็ทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
ครับ ครับ
นะครับคือในอดีตพอทำไปเสร็จแล้วท่านก็ กะว่าเดี๋ยวก็เอาไว้ให้เรามานั่งพักผ่อนหย่อนใจตอนเย็นอะไรเงี้ย
ครับ
ท่านทำซะสวยเลยทำซะดีเลย
อืม
พอเสร็จตกเย็นก็เลิกงานก็ท่านก็จะมาพักเอ้ามีคนมายึดไปละ คือก็มีครอบครัวอื่นเขาก็มานั่งเล่นกันไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ท่านก็อ่ะไม่เป็นไร ย้ายไปทำที่ใหม่ก็ได้ไปฮกทำอย่างนี้อีก
ครับ
ก็ไปตกแต่งทำอะไรมาซะดีเสร็จปุ๊บอ่ะพอจะไปที่แรกก็เอาเต็มแล้วอ่ะไม่เป็นไรมีที่สำรองที่สองพอไปที่สำรองที่สองปุ๊บเอ้ามีคนมายึดไปอีกแล้ว
<chuckles>
นั่นแหละก็มีคนมาใช้บริการเนี่ย
ครับ
ท่านก็ดีใจท่านก็ทำท่านไปอย่างนี้ไปเรื่อย
ครับ
ในอดีตท่านก็เคยทำแบบนี้มานะครับ
อืม นี้ก็ มันก็เข้าข่ายอีกอันหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมนึกขึ้นได้พอดีเลยอย่าง ถ้ามีโครงการอะไรอะปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ที่เรื่องทำให้มลพิษไม่ใช่
ครับ
สิ่งแวดล้อมหรืออากาศเนี่ยครับมันสดชื่นให้คนอื่นด้วยใช่ไหมครับอย่าง
ครับ
เหมือนของที่ อ่า พี่เลี้ยงเอใช้ ถุง โลกร้อน
ครับ
นี่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราทำสิ่งเหล่านี้เรา
อ่า
อ่า ก็คือมันเจตนาก็คือเราจะช่วยทำให้มันลดมลภาวะมลพิษ
อ่าฮะเราก็ช่วยเราก็ช่วยทางอ้อมด้วย
นะครับ ใช่ครับ
ช่วยทางอ้อมแล้วก็ทางตรงนะครับ
อืม ใช่ครับ เนี่ยก็ทำได้ได้ทั้งนั้นเลยครับอะไรที่
หรือว่าอย่างเช่นมลพิษทางเสียงอย่างเงี้ย
ครับ
ท่อมอเตอร์ไซค์มันดังใช่ไหมเราก็ไปเปลี่ยนเอาท่อเงียบๆมาใส่แทนเออมันก็ช่วยได้ถูกต้องไหม
อ่าครับ อ๋อใช่ครับ
เออมลพิษทางเสียงทางกลิ่นใช่ไหมเออ
อ๋อพูดถึงมลพิษทางเสียง อืมครับ
หรือว่าทางภาพเนี้ยโอ้โหมันอาจจะดูไม่งดงามเท่าไหร่ก็จัดให้มันงดงามให้มันดูดีซะหน่อย
อ๋อใช่ครับ
คนผ่านไปผ่านมาบ้านเราก็เห็นเออบ้านนี้สะอาดดีเนาะ
ครับ
ถึงจะเก่าแต่สะอาดก็ถือว่าใช้ได้ละ
อืมใช่ครับ ก็ อย่าง ลองสำรวจรถยนต์ที่บ้านตัวเองเฮ้ยเห็นมันควันมันดำเราก็ไป จัดการ
ฟัน
ใช่ครับ
นั่นแหละ
<laughs>
<laughs> รถฟันมันทำมาแปรงฟันนั่นแหละ
ก็ไปทำให้เครื่องยนต์มัน สะอาดกว่านี้ครับคลีนกว่านี้ใช่ครับ
เอาไม่สมบูรณ์
ทำให้ควันไม่ดำก็ช่วยลดมลภาวะ ได้ครับเส้นนี้ เนี่ยอะไรครับที่อะไรต่างๆที่เราคิดว่าเรา ใช้ ไม่ได้ใช้เงินแต่เราใช้แรงหรือทำทางอ้อมโดยการใช้ วัสดุสิ่งของที่มัน รักโลกอะครับอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ครับ คราวนี้ถ้าคนทั่วๆไปที่เขาแบบมองไม่ออกอ่ะ มันมีหลักการยังไงที่แบบเอ้ยอันเนี้ยของอย่างเงี้ยบางทีมันไม่มีสอนมันไม่มีใครบอก เราจะดูยังไงเราจะสังเกตยังไงว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำ
อันไหนควร
เวลาสังเกต สมมติถ้าว่าเวลา คือการที่คุณจะทำของเหล่านี้มาได้อย่างที่พระโพธิสัตว์ท่านทำใช่ไหมในสมัยนั้นที่พระพุทธเจ้าเป็นโพธิสัตว์นะ
ครับ
คือท่านนะไปเห็นที่มันคือมันรกร้าง
ครับ
แล้วมันก็ดูไม่ค่อยดีท่านก็เลยไปปรับภูมิทัศน์มันสวยงามซะเห็นไหมคือท่านมองเห็นว่าเอ้ยมันทำได้
ครับ
มันทำได้แล้วท่านก็อ๋อมันทำให้มันดีกว่านี้ก็ได้
ครับ
ต้องไหม
ครับ
คือท่านสังเกตเห็นแล้วท่านมองว่าเอ้ยมันสามารถทำเป็นกุศลได้
อืมใช่ครับ
เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหัดสังเกตเฮ้ยเรามองช่องเฮ้ยถ้าเราทำสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ยมันไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยเฮ้ยเราควรทำอย่างนี้เป็นกุศล
ครับ
ต้องไหมคุณก็ต้องลองสังเกต สิ่งต่างๆเหล่านี้ดูนะครับพอทำไปแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหานู่นนี่นั่น ไม่เป็นไรทำไปก่อนค่อยๆปรับแก้ไขไปทีละนิดทีละหน่อยใช่ไหม
ครับ
มันถึงแบบมี อะไรนะ พัสดุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเวอร์ชัน1 1.1 1.2ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ไล่อัพเวอร์ชันไปเรื่อยๆถูกต้องมันก็คือการพัฒนานั่นเอง
อืม ใช่ครับ ครับ แต่ถ้ามองไม่ออกเลยเนี่ยเราไปดูตัวอย่างแล้วเรา
ครับ ลอกลอก
เลียนแบบอะไรก๊อปก่อนเลย
ลอก ลอกเข้ามาเลยก็ได้
ครับผม อันนี้ง่ายสุดครับ
ดังนั้นต้องสังเกตนะครับก็หมั่นสังเกตดูดีๆและเห็นช่องอะไรที่มันเป็นกุศลไม่เดือดร้อนผู้อื่นไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ครับ
ถือว่าใช้ได้
ครับ อืม แล้วมันมีไม่ว่าจะเป็นทางโลก ปกติหรือในโลกโซเชียลก็ตามนะครับ มันก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ เห็น
ลองดู
ใช่ครับแล้วก็มีอย่าง ถ้ากรณีแชร์นะครับถ้าสมมุติว่าเห็น เนี่ยปัจจุบัน มีกันเยอะอยู่ถ้ามีพลเมืองดีหรือเห็นใครเขาทำดีเนี่ยครับโลก social เนี่ยไวมากเลย เขาก็จะแชร์มาพอแชร์มาเสร็จปุ๊บ เขาทำดีเขาทำกุศลมา ชาวเน็ตเราก็จะเข้ามา ชื่นชมใช่ไหมครับอันนี้ก็ใช้ได้ครับใช้ได้เช่นกัน ไม่ยากครับไม่ยากครับสิ่งเหล่านี้นะครับ
เป็นพื้นฐานอยู่แล้วถูกต้องไหมการทำทานก็คือการเสียสละนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอย่างเช่นเราอาจจะปกติทำทานเราเข้าใจว่าจะต้องเสียสละวัตถุอย่างเดียว เสียสละแรงกายก็ได้
อืม ครับ
ต้องไหม
ใช่ครับ
พระพุทธเจ้าทำจนเป็นขนาดกระทั่งถึงขนาดเสียสละลูกเสียสละเมียอะไรถูกต้องมาให้เป็นทาน
ใช่เลยครับ
หรือแม้กระทั่งเสียสละอวัยวะต่างๆเลย ใช่ไหมครับก็ให้เป็นทานได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
หรือสูงสุดก็คือขั้นปรมัตถะก็คือขั้นสูงที่สุดและขั้นยากที่สุดทำยากๆก็คือ เสียสละชีวิตให้เป็นทาน ท่านก็ทำมาแล้วถูกต้องไหม
อืม ใช่ครับ อืม
อย่างของเราก็เอาให้มันเหมาะสมก็พอนะ
ครับ
แต่กลับไปถึงปุ๊บก็พ่อบ้านก็บอกเอาละผมจะเสียสละภรรยาเก่าที่คบกันมา30-40 ปีให้เป็นทาน ผมจะได้ไปหาภรรยาใหม่
<chuckles> อันนี้หัวแตกครับ <chuckles>
<laughs>
แต่เห็นช่วงนี้เห็นในกลุ่มครับเอาลงใน กลุ่มครับในกลุ่มนี้หลายท่านครับไป บริจาคเลือดกันเยอะ อืมอันนี้ก็ได้เช่นกันใช่ครับ
ก็ได้ใช่ไหม
อืม
ก็ พยายามสังเกตดูแล้วก็อะไรที่มันมีประโยชน์นะครับก็ไปทำ นะให้มันเกิดประโยชน์นะครับ
ใช่ครับ
ตามก็คือการเสียสละหรือแม้แต่เราเสียสละ อย่างเช่นสมมุตินะครับ ตอนช่วงก่อนหน้านี้เขามีฉีดวัคซีนกันถูกต้องไหม
ที่ใช่ครับ
ช่วงที่โควิดมาใหม่ๆเนี่ย
ครับ
บางคนก็เห็นไหมทุกคนจะแย่งกันเพราะว่าทุกคนกลัวตายกัน
อาใช่เลยครับ
เห็นไหมเพราะไม่รู้ว่ามันกลัวตายก็บอกเฮ้ยฉันต้องฉีดก่อนวัคซีนฉันต้องฉีดก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนเห็นแล้วสมเพชเป็นไงเสียสละคิวของตัวเอง เอาคนอื่นมาฉีดก่อนเลย
ให้ไปก่อนครับ
แบบนี้ก็ได้ถูกต้องไหม
ครับ
หรือ คุณอาจจะแบบขึ้นรถเมล์ ใช่ไหม
อ๋อครับ
วันนั่งอยู่แล้วไหมคุณก็เห็นเออเฮ้ย เขาลำบากกว่าเราเขามาลำบากกว่าเราเขาเป็นสตรีหรือเขาเป็นคนชราหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหม
ครับ ครับ
หรือว่าอาจจะเป็น เพศชายเหมือนเราแต่ว่าเขาอายุเยอะกว่าดูเขาเหนื่อยเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมเราเสียสละ ความสุขสบายของเราให้คนอื่นเขาก็ได้ใช่เปล่า
ครับ ใช่เลยครับ
ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม หรือแม้แต่ตอนเช้าๆอย่างเงี้ยถ้าคุณไปใส่บาตรเนี่ย ทุกคนก็เป็นไงครับตอนเช้าก็อยากจะทำบุญใส่บาตรถูกต้องไหม
ถูกครับ
คุณก็เอาข้าวเอาแกงเอากับเอาน้ำเอาขนมอะไรต่างๆนานาไปใส่บาตรพระถูกต้องไหม
ครับ
คุณใส่เสร็จคุณก็แล้วมีความสุขแล้ว happy แล้ว
ครับ
แต่คุณคิดหรือไม่ว่าหลังจากนั้นพระจะเกิดอะไรขึ้น
นะฮะ หนักเลยครับ
น้ำที่คุณใส่ขวดลิตรเข้าไป
หนักครับ
หนักไหมครับ
หนักครับ
ถูกต้องไหม คุณสามารถเสียสละแรงกายของคุณช่วยพระท่านแบกของก็ได้ถูกต้องไหมหรือ
ใช่ครับ
คุณอาจจะมีรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์คุณขับ เอาของไปส่งก็ได้ถูกต้องไหม
ไปส่ง ถูกครับ
ใช่ให้ท่านเดินสบายๆแบบนี้ก็ได้ถูกต้องไหม
ครับ
หรือเสียสละโอกาสของตัวเองเนี่ย ไหมอย่างเช่น
อืม
หลายๆบางครอบครัวอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เป็นพี่คนโตก็เสียสละไปทำงานส่งให้น้องเรียนตัวเองก็ไม่ได้เรียนอะไรเงี้ย
อืม
ได้เหมือนกันหรือ
ครับ
อย่างเช่นบิดามารดาใช่ไหมก็
ครับ
เสียสละทำงานส่งให้ลูกเรียน
ใช่ครับ
ครับบุตรธิดาบางคนก็เรียนจนถึงระดับ ปริญญาโทปริญญาเอกก็มีใช่ปะ
ครับ
ก็ถือว่าได้เหมือนกันถูกต้องไหมตอนนี้เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าทานที่เราทำแล้วเนี่ย เฮ้ยมันแบบ มันเป็นของใหม่แล้วแบบกำลังมันแรงสังเกตได้จากอะไร
สังเกตได้จากอารมณ์ใจของเราครับ
ใช่อารมณ์ใจเป็นยังไงครับ
อารมณ์ใจมีความ ปลื้มปิติครับ
ปลื้มปิติอย่างเงี้ยแสดงว่า
มันเป็นของใหม่หรือเกิดขึ้นได้ยากครับ
ไม่ใช่มันเกิดขึ้นได้ยาก
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับในกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำทานการรักษาศีลห้านะครับศีลแปดแบบครับ
ครับ
ก็จนถึงการฝึกสมถะแล้วก็การถึงรูปฌานวิชาสาม เรามีสอนหมดเลยนะ
ใช่เลยครับในกลุ่มมีสอนทั้งหมดนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ
สอนฟรี นะครับสอนฟรีไม่มีกั๊กนะครับ
สอนครับ
แล้วก็เรียนฟรีไม่มีชาร์จด้วย
เรียนฟรีไม่มีชาร์จสอนฟรีไม่มีกักใช่ครับ ไม่กักจริงๆนะครับไม่กักจริง
สนใจก็ สนใจก็ลิงก์ข้างล่างนะครับสนใจก็
ครับผม
ลิงก์ข้างล่างก็มีรายละเอียดอยู่ใน description ของใน YouTube นะครับ
ครับผม มี YouTube Facebook มีเว็บไซต์แล้วก็
ครับ
อีเมลนะครับส่วนท่านที่จะเข้ามาลองศึกษาในกลุ่มหรือจะมาเรียนกับในกลุ่มนะครับก็เข้า LINE นะครับ LINE Open Chat ที่เอาไว้ สำหรับท่านที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีกลุ่ม อินเตอร์นะครับรองรับ ผู้เรียนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ
ต่างประเทศนะครับ
นะครับ
ก็เข้ามาศึกษาเข้ามาสิ่งกันดูได้นะครับว่าเขาเรียนสอนอะไรกันไปแล้วเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร
ครับ
นะครับเรียนฟรีนะครับเน้นว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับไปเลยครับ ครับ
ไม่มีแบบเฮ้ยเข้าไปฟรีแล้วเดี๋ยวไปเก็บตังค์ตอนหลังเก็บหัวคิวอะไรแบบ ไอ้แบบต่างๆนานาไม่มีนะครับ
ครับ
ฟรีทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้เสียตังค์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ก็มีคนก็ถามเอ้ากลุ่มรวยล่ะ ตังค์มาจากที่ไหน นี่ออกจากข้างบนเนี่ย
<chuckles> นี่ครับ <chuckles> นี่ครับก็คือ ก็มี ท่าน นักเรียนหรือท่านผู้ชมนะครับที่มีผู้มีศรัทธานะครับ
ผู้มีจิตศรัทธา
ช่วยร่วมบุญร่วมบริจาคมามี เลขบัญชีมีพร้อมเพย์แล้วก็มี QR code นะครับ ครับ ก็สตางค์ที่ได้
บริจาค ครับ
มา ทุกบาททุกสตางค์เราก็เอามา ทำบุญนะครับทำบุญทำจัดกิจกรรมต่างๆครับที่เป็นงานบุญงานกุศลนะครับผม หรือไม่ก็จนไปถึงการช่วยเหลือสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับ
มีนะครับอย่างเช่น
ใช่ครับ
งานขาวดำนี้ก็กลุ่มก็ส่งดอกไม้ไปให้บ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือแม้แต่รอบที่แล้วอะไรนะน้องส้มเช้งโดนหมากัด
อ๋อแมวครับแมว
กระดูกแตก
ใช่ครับ
แมวชื่อส้มเช้ง
ส้มเช้งครับ
แมววัด
ครับ
โดนสุนัข กระดูกแตกแล้วก็
ครับ
เหมือนขาจะติดเชื้ออะไรเงี้ย
ครับ
ตอนแรกก็หมอบอกว่าจะให้ตัดขาทิ้งก็กลุ่มก็เลยลงความเห็นว่าอย่าเพิ่งตัดเลย
ครับ
แล้วฉีดยาฆ่าเชื้อไปแล้วก็ไปดามกระดูก จนปัจจุบันนี้น้องส้มเช้งมีลูก2ตัวแล้วนะครับ
อ๋อครับ ดีเลยครับ
ก็ นะครับก็ทำก็หลายๆอย่างนะครับกลุ่มก็นำปัจจัยต่างๆมาใช้ในกิจกรรมของกลุ่มบ้างครับ
ครับ อ๋อท่านที่ช่วยเหลือกลุ่มมานะครับแล้วก็รายชื่อทุกท่านก็จะขึ้นมาอยู่ ตรง
ใช่
กรอบสีเทาตรงนี้นะครับ
ก็ ให้เรามาโมทนากันอีกทีแล้วกันนะครับ
อืมครับผม
ส่วนด้านขวาผมก็จะเป็น ผู้สนับสนุนรายการนะครับก็
ครับ
แวะเวียนไปใช้บริการกันได้นะครับ
ครับ
ว่าของเขาดีไม่ดีไปลองดูครับ
ครับ ลองได้นะครับ สนับสนุนทั้งรายการทั้งทริปนะครับ
ก็ ครับ
<chuckles> ประมาณนี้ครับผม
ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับวันนี้
ครับ
ครับผมกับพี่เลี้ยงเอ็มก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อืมครับสวัสดีครับ